สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะพาไป solo Legend Stage ด่านใหม่กันนะครับที่เอาไว้หาตัวละครพุชชี่นะเพราะว่าพุชชี่เนี่ยเป็นตัวละครที่สำคัญมากหนึ่งตัวเลยนะครับในการทำ quest Godly นะครับของอันนี้นะครับทุกคนเนี่ยของตัวใหม่หรือว่า ดี โอ นั่นเองนะเพราะว่าเนี่ยมันจะมี quest ที่เราต้อง evo พุชชี่ทั้งหมดสองครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่โซโล่ตรงนี้ได้เนี่ยก็จะได้เปรียบนะครับทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะพาไปเล่นกันก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวละครเนี่ยพี่จะพูดที่หลังนะครับนะตัวที่ใช้เนี่ยก็คือเซตประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่า buff เนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนของพี่ก็ได้ให้ลองไปเล่นดูก่อนพี่แนะนำว่าขอเป็น Avatar ขึ้นไปแล้วกันนะครับไม่ต้องกิดก็น่าจะไหวนะครับทุกคนโอเคไหมในส่วน skill ต้นไม้เดี๋ยวพี่จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันก่อนดีกว่านะครับก็ไปที่ story นะครับทุกคนนะจากนั้นนะครับก็ไปที่ Legend Stage นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้เนาะด่านนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็ Act สามนะครับโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่เราจะ drop ตัวพุชชี่นะครับทุกคนก่อนที่จะเล่นตรงนี้ได้นะครับทุกคนต้องเคลียร์ story มาก่อนนะครับทุกคนโอเคไหมก็เคลียร์ story เนี่ยเล่นแค่ normal พอนะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกนะครับ wave หนึ่งถึงสี่เนี่ยนะครับเป็นธาตุแสงนะครับให้เราเอาตัวธาตุ dark ไปเล่นนะครับในช่วง wave หนึ่งถึงสี่เนาะแล้วก็ wave ห้าถึงสิบสี่เนี่ยเป็นธาตุพืชนะครับให้เราเอาธาตุไฟไปเล่นนะครับจะทำ damage คูณสามนะครับแล้วก็ในส่วนของ wave ตรง สิบห้าถึงยี่สิบนะครับเอ่อมอนเนี่ยมันจะเป็นธาตุ dark นะทุกคนก็เอาธาตุแสงไปเล่นนะครับก็จะตี damage คูณสามของ drop ประมาณนี้เลยนะครับยากสุดน่าจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับพี่ยังไม่ได้เลยนะครับทุกคนโอเคไหมเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลยนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royale นะครับแบบ เอ เอฟ เค หาของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอพี่ขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับแอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ พี ซี iOS และ Android UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UgPhone เองนะครับทุกคนมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับพี่แนะนำ จี วี ไอ พี ขึ้นไปนะครับจะลื่นกว่าแล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับทุกคนนะรองรับการใช้งานภาษาไทยสมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอนมีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับไปตามกันได้ที่ UgPhone นะครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับโอเคครับผมทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับนะก็ให้เล่นประมาณพี่จะเล่นบริเวณนี้แล้วกันนะครับใครจะเล่นตรงอื่นก็แล้วแต่นะครับพี่จะวางตัวละครนี้ก่อนนะครับแล้วก็อัพหนึ่งทีนะครับพี่ไม่ได้ขึ้นรายละเอียดที่หน้าจอนะครับทุกคนเพราะว่าบางทีเนี่ย buff เราไม่เหมือนกันนะครับมันจะเล่นเหมือนกันก็ยากอยู่นะครับทุกคนโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวอัพตัวนี้หนึ่งทีก่อนนะครับถ้าเกิดใครจะเล่น step พี่นะครับทุกคนนะอัพตัวนี้หนึ่งทีก่อนรอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนนะใจเย็นนะครับนะเล่นแบบใจเย็นไปนะคูณสามนะครับทุกคนนะอัพตัวนี้หนึ่งทีนะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงแต่ว่าคลิกย้ำๆอ่ะ โอเคปั๊บหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เตรียมวางตัวนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับเบนนี่มารุนะครับ ตัวละครลับนั่นเอง วางไปอุ้ย <laughs> วางไป วางไปแล้วอัพหนึ่งทีนะครับ ทุกคนนะ วางไปแล้วอัพหนึ่งทีแบบ จากนั้นนะครับ เตรียมวางตัวนี้ slow นะครับ ทุกคน โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยอัพตัวนี้สองทีนะครับ รอก่อนครับ อัพตัวนี้สองครั้งนะสองขั้นนะครับ ทุกคนใจเย็นไปนะ อัพไปหนึ่งทีแล้วนะครับ เดี๋ยวรออัพอีกหนึ่งทีนะครับ รออัพนะ อืม รอแป๊บนึง รอเงินเป็นสามพันแล้วก็อัพไปนะทุกคน จากนั้นนะครับ ก็มาอัพตัวนี้สองทีนะครับ อ่า แป๊บนึงนะครับ อัพตัวนี้สองทีนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ รอหนึ่งรอเงินเป็นสี่พันห้านะครับ ทุกคนนะ รอเงินเป็นสี่พันห้าก่อน ขึ้น wave แล้วก็อัพตัวนี้ไปป้างทุกคน แล้วก็มาอัพตัวนี้อีกหนึ่งทีนะครับ อัพอีกหนึ่งที แล้วก็วางตัวนี้เลยนะครับนะ อัพเลนโงคุนะครับสามทีนะทุกคนนะ คลิกรัวๆไปเลยนะครับสามทีประมาณนี้ อ่า ให้ ให้มันเป็นขั้นที่สามนะ ถ้าสองตัวเนี้ยเป็นขั้นที่สามแล้วนะครับ ก็ไปลงเงินอย่างเดียวเลยนะทุกคนนะ ลงเงินอย่างเดียวครับ โอเคไหมอ่า ถ้าเกิดเรนโงคุกับตัวเบนนี่มารุตัวลับเนี่ยเป็นขั้นที่สามแล้วอัพเงินอย่างเดียวนะครับทุกคน มานี้ ถ้าเป็น buff Overlord เนี่ยเหมือนจะไม่ไหวนะพี่เคยลองแล้วว่ะ ตัวเอ่อตัวเนี้ยถ้าเกิดเป็น Overlord ไม่ไหวทุกคน ต้องเป็น Avatar ขึ้นไปนะน่าจะไหวนะทุกคนนะ แต่ว่าพอดีพี่ไปสุ่มแก้มา ตอนแรกพี่ก็เป็น Overlord แหละ พี่ไปสุ่มแก้มาได้ buff กิจเฉยเลยทุกคน เฮฮากันเลยทีเดียวนะทุกคน โอเค เมื่อรับตัวเงินเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะอัพตัวนี้ให้เต็มไปเลยนะ ตัวนี้ให้เต็มไปเลยนะ เห็นไหมทุกคน เนี่ยช่วงนี้มันจะเป็นธาตุพืชเห็นปะธาตุพืชมันก็แพ้ไฟไงทุกคนเห็นปะก็เอาเรนโงคุมาตีซะมันเป็นไฟนะครับทุกคน จากนั้นนะครับ ก็ขายตัวนี้ทิ้งไปเลยนะครับเนี่ยขายตัวนี้ทิ้งปั๊บแล้วก็มาวางตรงนี้ไว้ทุกคน วางตรงนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวคลิกไม่ติดโอเค วางตรงนี้ไปเลยแล้วก็อัพเต็มไปนะทุกคนอัพเต็มไปเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่อัพเต็มอีกหนึ่งตัวนะครับนี่คือจบแล้วทุกคนไม่จำเป็นต้องวางตัวนี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่จะวางก็ได้แต่เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูก่อนว่ามันไม่วางมันก็ชนะนะครับเผื่อบางคนบอกว่าไม่มีไอตัวนี้เอสคานอนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยมันก็นานแล้วนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครยัง <laughs> ยังเล่นต่อเนี่ย ควรจะมีเอสคานอได้แล้วนะ เพราะว่ามันเพิ่ม damage ทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือดีมากนะครับทุกคน อันนี้อย่าลืมไปทำด้วยนะครับ แล้วก็เอามาวางเป็นช่องแรกนะครับ มันจะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เนี่ยก็คือใช้แค่นี้เองนะครับทุกคนเห็นปะ ถ้าวางเอสคานอมันก็จะจบเร็วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะพูดอีกว่าไอช่องที่ห้าเนี่ยเอาตัวอะไรมาเสริมได้นะครับทุกคน เพราะว่าช่วง wave ท้ายเนี่ยมันจะเป็นธาตุ dark หมดเลยเห็นปะเนี่ยธาตุ dark หมดเลย dark มันแพ้แสงนะครับ เราก็มานั่งคิดดูดิว่าตัวแสงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เราไปพูดกันด้านนอกนะครับ เดี๋ยวรอเล่นให้จบก่อนครับ อันนี้ก็เร็วๆไปเลยนะทุกคนนะ ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบ wave นะครับทุกคน อ่า นี่เร็วไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูดิว่าบอสมันเลือดเท่าไหร่วะ พี่ก็ไม่เคยดูสักทีว่าบอสมันเลือดเท่าไหร่วะ นี้ก็เลือดกันเท่าไหร่เลยนะห้าร้อยล้านปะพวกนี้ เท่าไหร่เนี่ย แล้วก็เสริมนิดนึงนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเล่นหลายคนเนี่ยเลือดมันเพิ่มนะครับนะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นหลายคนเลือดมันเพิ่มนี่นะบอสมาแล้วนะ บอสเลือดแปดร้อยละ แปดร้อยเจ็ดสิบล้านนะทุกคนนะ บอสเลือดแปดร้อยเจ็ดสิบล้านเองนะครับทุกคน อ่า นี่ก็จบแล้ว น่าจะใช้เวลาไม่เกินประมาณไม่เกินห้านาทีนะทุกคนไม่เกิน ไปพูดถึงกันพวก skill ต้นไม้พวกนี้ว่าใช้อะไรนะทุกคนนะเดี๋ยวไปดูกันรอจบแป๊บนึงนะพี่ยังไม่ได้พุชชี่เลยทุกคนนะพี่เดิน quest ต่อไม่ได้เลยเนี่ย quest godly ของตัวดีโอเนี่ยพี่เดินต่อไม่ได้เลยพี่ไม่ได้พุชชี่ อ่าโอเคได้ไหมสี่นาทีห้าวินะทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้นะครับทุกคนนะโอเคมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูพวก skill ต้นไม้แล้วก็วิธีการหาตัวละครกันดีกว่านะครับทุกคนสำหรับตัวแรกนะครับเอสคานอร์นะครับทุกคนเอสคานอร์เนี่ยพี่เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับว่าตัวละครนี้ทำยังไงนะทุกคนสามารถกดไปที่ playlist นะครับในช่อง YouTube ของพี่นะครับจะมี playlist ที่เขียนว่า quest godly นะทุกคนนะรวม quest godly นะครับทุกคนเข้าไปดูได้เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนตัวละครตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้วางหรอกเราแค่ไป buff damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆเนี่ยจะวางก็ได้ในส่วนของ skill ต้นไม้นะครับพี่ก็จะเล่นเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็ตัวต่อไปนั่นก็คือตัวเบนนิมารุนะครับหรือว่าตัวรับระดับ ultimate นั่นเองตัวละครตัวนี้นะครับ skill ต้นไม้เนี่ยพี่เล่นเป็นสาย cri นะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็น buff กิจด้วยนะครับทุกคนตัวละครนี้หายังไงนะครับตัวนี้หายังไงนะทุกคน warp ไปที่ summon นะครับมันจะอยู่ตู้สามนะครับทุกคนเนี่ย banner สามนะครับทุกคนกดที่ raid ครับที่คำว่า raid นะครับแล้วก็รอตัวละครตัวนี้นะครับเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับแล้วค่อยสุ่มนะครับมีโอกาสได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปนั่นก็คือทัตสึมากินะครับทุกคนทัตสึมากิเนี่ยก็ skill ต้นไม้ก็จะเป็นเหมือนกันกับตัวเบนนี่มารุเนาะเป็นสาย cri เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เรนโงคุนะครับเรนโงคุก็เป็นสาย cri เหมือนกันไว้ด้วย <laughs> คือ buff กิจพี่จะเล่น way นี้หมดเลยนะครับถ้าเกิดใครเป็นอวตารหรือ Overlord ก็เล่นมาฝั่งนี้ก็ได้นะเนี่ยเล่นมา damage ก็ได้นะครับทุกคนโอเคไหมในส่วนของตัวเงินก็ไม่มีอะไรนะ skill ต้นไม้ก็ลงแค่ตัวนี้นะบันนี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เรนโงคุเนี่ยหายังไงก็เปิดแคปซูลตรงนี้ได้เลยนะแคปซูลมันต้องไปฟาร์มที่โลกหนึ่งนะครับเนี่ยแคปซูลตรงนี้นะ demon capsule นะครับก็เปิดเปิดเปิดจนกว่าจะได้ตัวมันนะครับทุกคนนะโอเคไหมถ้าเราได้เนี่ยมันจะเด้งเข้าไปในกระเป๋าหรือว่าเด้งขึ้นมาที่หน้าจอเราเลยครับทุกคนประมาณนี้นะตัวเรนโงคุนะครับต้องไปฟาร์มเอ่อ story เอ่อ Infested City นะที่ที่โลกหนึ่งนะไม่ใช่ story นะครับไปฟาร์ม Infinity นะครับทุกคนที่โลกหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างที่พี่บอกนะครับช่องว่างหนึ่งช่องนี้จะเป็นตัวอะไรดีนะทุกคนก็แนะนำว่าเป็นธาตุแสงเราก็มาดูว่าธาตุแสงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับทุกคนเอ่อธาตุแสงเนี่ยจริงๆก็จะเป็นโกโจก็ได้นะถ้าใครมี buff ดีๆเอาโกโจมาเล่นก็ได้หรือว่าตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนะตัวนี้ก็คือเป็นตัวรับเมื่อกี้นะที่อยู่ในตู้ตอนนี้นะตัวนี้เอาไปเล่นได้นะที่จริงพี่เอาตัวนี้ไปเล่นนั่นแหละนะตัวนี้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นตัวของฟรีเลนก็ได้นะครับนะฟรีเลนก็ได้นะนี่เลนพี่ก็เป็น buff กิจตัวนี้นะฟรีเลนนะครับแล้วก็มีอะไรอีกอะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะเออรองหัวหน้าก็ได้นะครับรองหัวหน้าอยู่ไหนวะนี่รองหัวหน้าก็ได้นะครับทุกคนนี่ได้ ก็มีอะไรอีกไหมอ่าตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้อะไรนางเอกปะอ่าตัวนี้ก็เอาไปเล่นได้นะเพราะว่าเป็น buff buff light นะก็คือ buff buff เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็นธาตุแสงดิไม่ใช่ buff เออเรียกเป็นธาตุแสงมันชนะ dark นะทุกคนนะประมาณนี้อืม โอเคครับทุกคนสำหรับการโซโล่เนี่ยก็คงประมาณนี้แหละนะทุกคนคอมเมนต์กันหน่อยว่าใช้เซตอะไรนะครับแล้วก็ใช้ buff อะไรนะครับแชร์กับเพื่อนๆหน่อยนะครับจะได้เป็นข้อมูลนะครับแล้วก็หลายๆคนจะได้เอาลองไปทำตามดูถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ